สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนไอ้ไส้จะนายน้องนุ่งครับผมยามมื้อแลงครับมาเกียร์ปลาน้ำกันครับพาเบิ่งบรรยากาศนะครับยามมื้อแลง มา เกียร์ปลาน้ำกันครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับผมมาเบิ่งเลยครับ อืม ปลาได้หนึ่งเดือนครับอีกหนึ่งมือนะครับ หนึ่งเดือนหนึ่งวันนะครับเนาะประมาณนี้นะครับผม กำลังกินเงี้ยดีนะครับถูกน้ำใส่มันก็เลยชุ่มชื้นนะครับเนาะ เลยชื้นนะครับผม กินเงี้ยดีเลยครับ เอาบรรยากาศยามมื้อแลงเข้าฝาก อยู่ประมาณนี้แหละครับ ผมยังท่านได้เปลี่ยนเบอร์นะครับครบหนึ่งเดือนแล้วปกติ หนึ่งเดือนนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นเบอร์สองนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ก็สิเริ่มสิเปลี่ยนแล้วครับแต่เมื่อตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนเลยนะครับผม พอนพอ นั่นละ